สวัสดีชาว Dragon Nest Premium ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่สอง อันนี้จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับระบบ VIP แล้วก็ส่วนอื่นต่างๆที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำไปนะครับ พวกกล่องพวกอะไรยังไงที่ยังไม่ได้เปิด ระบบ VIP เนี่ยเป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ละระดับเลเวลขึ้นอยู่กับการใช้ cash เช่นที่เลเวลสี่อ่ะ cash สะสมจะต้องใช้ถึง ห้าหมื่นหกพัน cash จะสามารถวาร์ป เอ็น พี ซี ได้โดยกดที่ตัว M แล้วจิ้มที่ เอ็น พี ซี นั้นๆนะครับ มันก็จะวาร์ปไปได้เลย และในระบบ VIP เนี่ยมันจะมี VIP Premium Card ให้ด้วยในแต่ละเลเวล แล้วก็อันนี้เป็นฉายาฟ้าครับ ขออธิบายเสริมในเรื่องฉายาฟ้านะครับ ว่าทำไมใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามถึงเพิ่ม damage ไม่เท่ากัน ก็คือใบที่หนึ่งกับใบที่สามอ่ะมันจะมี pure damage อยู่ สอง เอ็ม แต่ใบที่สองอ่ะมันเป็น damage เปอร์เซ็นต์อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลของ damage pure มันจะเห็นชัดกว่า เพราะมันเมื่อกดใส่อ่ะมันจะเข้าไปบวก damage พื้นฐานให้เราเลย เท่ากับว่าเราอ่ะได้ damage พื้นฐานมาอีกสองล้าน แล้วก็คูณตัวเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่ใน convert ที่มันมีอยู่หลายเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันก็เลยเยอะ แต่ไอฉายาใบที่สองอ่ะมันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ได้มี damage pure ขึ้นมา แต่มันคือการไปบวกเปอร์เซ็นต์ที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้ใน convert ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะบวกเพิ่มมาอีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยไม่เห็นผลเท่าไหร่ เปิดกล่อง Pandora ครับ เพราะว่ากล่องรอบที่แล้วเราไม่ได้เปิด Pandora เนาะ อันนี้ก็มาเปิดให้ดูว่า ห้าสิบ กล่องมันมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้ มันจะเป็นพวกของที่มันมาจาก patch ใหม่ครับ patch ใหม่อัปเดตอะไรมา ก็จะมีมาลงใน Pandora ก่อนเลย แล้วก็ให้เรามาเปิดหาของอะไรพวกนี้ แต้ม Pandora ก็เก็บสะสมแล้วก็เอาไปแลกพวกของใหม่ได้เหมือนกันครับ อันนี้ตัวอย่างได้ตั๋วอาวุธมา แล้วก็ถ้าสมมติว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะก็เวลาเปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เราซื้อมาแค่กล่องเดียวพอนะ แล้วกดเปิด มันจะสุ่มได้ของที่ไม่ใช่แต้มอะเป็นพวกทุกอย่างอะที่ไม่ใช่แต้ม พวกประดับ พวกตั๋วอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อันนี้สัตว์ขอบส้ม น้องยูนิคอร์นครับ เราต้องมาอัพให้เลเวลหกสิบด้วย แล้วอันนี้ก็กล่องสุ่มปีก ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เปิดไป มีทั้งหมด ยี่สิบห้า กล่อง เพราะรอบที่แล้วเราซื้อมา ห้ากล่องเนาะอันนี้เป็นอารมณ์รีวิว <laughs> รีวิวของ ของในกล่องมีอะไรบ้าง ของที่น่าสนใจนะ แต่คุ้มมากอะถ้าซื้อมา ปีก แล้วต่อไปก็ พวกสัตว์ขี่อีก พวกสัตว์ขี่ก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้ปีก ปีกดำสวยอยู่ อันนี้เป็นสัตว์ขี่ครับ ห้ากล่องก็ห้าสิบตัว ก็สุ่มไปเรื่อยๆ มันจะมีพวกที่เป็นออกมาเป็นสัตว์เลยกับที่ออกมาเป็น ตั๋วพวกตา ไอ้พวกที่มันเป็นพวกตาสัญลักษณ์อะไรพวกเนี้ยเราต้องไปแลก ตัวสุดท้ายได้เป็นรถแพนด้า <laughs> อันนี้ใส่ให้ดูแบบคร่าวๆ อันนี้คือที่ได้มาเป็นตัว ก็กดใส่ได้เลย มันย่อยได้นะครับ ย่อยแล้วมันก็จะได้เหรียญเพื่อเอาไปสร้างต่อได้ด้วย ก็ประมาณนี้ โชว์โชว์ <laughs> ได้อะไรมาบ้าง ได้มาเรื่อยๆเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ เพราะว่ามันไม่ได้บอก status โอเค อันนี้พามาที่จุด ซื้อ พวกถ้าเกิดเราได้ตาใช่ไหม เนี่ยเราก็แลกไปเลย โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ คร่าวๆว่า ห้าสิบ ตัวที่เราเปิดมาได้มีอะไรบ้าง มันก็จะมีซ้ำกันบ้างอะไรบ้าง ก็ใส่แล้วก็ใช้ เท่ๆ วิ่งไปวิ่งมา ยังไงเราก็ใช้ยูนิคอร์นเพราะว่า เรายังไม่ได้มีสัตว์ที่ทำ อันนั้นมันจะได้ damage ด้วย สองแสน แล้วก็ได้พวก status อื่นๆตามมา แต่พวกนี้มันจะได้แค่แบบว่าวิ่งไวอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในเมือง ซึ่งไม่จำเป็น ใส่เท่ๆเฉยๆ ใส่ไว้ให้สาวกรี๊ด ต่อไปเป็นเรื่องระบบ Engrav นะครับ ระบบที่ช่วยเรื่อง stat เสริมใน Conver ในรอบที่แล้วเราซื้อมาห้ากล่องมันได้มาเยอะมาก พวกคัมภีร์อะไรพวกนี้ แล้วก็มาสุ่มได้ขอบส้มขอบม่วงอะไรพวกนี้ แล้วก็มาที่แม่ค้าคนนี้ คนนี้จำเป็นมากเลยนะแม่ค้าคนนี้ แล้วเราก็มาสร้างครับ พอเราได้คัมภีร์เสร็จแล้วเราก็มาสร้างต่อ เราสร้างเพื่อจะได้ดูว่า stat ที่มันได้ในคัมภีร์เนี่ยเป็น stat อะไร โอเค อย่างอันเนี้ยแปดหมื่นในพวกชุดนะครับ มันจะได้มากสุดที่ top stat มันจะอยู่ที่ หนึ่งแสน แล้วก็พวกเป็นเปอร์เซ็นต์มันรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดแปด อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ได้ขอบม่วงด้วย คือสีฟ้ามันมีโอกาสนะ มันมันแค่ได้มาเป็นตัวคัมภีร์เฉยๆใช่ไหม แต่พอเวลามามา craft ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสได้ทั้งส้มแล้วก็ม่วงด้วย ก็คือมันได้ลุ้นได้ลุ้นอีกต่อหนึ่งอะ เสร็จแล้วแล้วก็มากดเรียง เพื่อที่มันจะได้เรียงแบบหัวก็หัวตัวก็ตัวอะไรพวกนี้ครับ แต่ละส่วนแยกกันไป แล้วก็วิธีการใส่ก็คือคลิกขวาใส่เลยครับ แต่ว่าเราต้องเอา conver ออกมาจากตัวก่อนนะ ไม่งั้นมันหาไม่เจอ อันนี้ conver ถ้าใครกลัวหายบอกได้เลยว่ามันไม่หาย เพราะว่ามันทิ้งไม่ได้ กดโยนไปมันก็ไม่ให้ทิ้ง วิธีการใส่ใส่ก็คือคลิกคลิกขวาใส่ไปได้เลยครับ แล้วก็เลือกมาหน้าชุดแต่งกายอะ ส่วนไหนที่เรากดใช้มามันมันจะขึ้นเป็นสว่างสว่างเนาะ ก็คือให้เราเลือกในส่วนนั้นได้เลย มันเหมือนล็อกไว้แล้วอะเราใส่อันอื่นไม่ได้ ทีนี้เราก็ใส่ให้ครบทั้งตัว เลือกไป ค่อยๆเลือกไม่ต้องรีบ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ ชอบอันนี้ก็ใส่ไป อ๋อ แล้วก็เรื่องเมื่อกี้ ถ้าเป็นอาวุธอะ engrave อาวุธหลักกระลองอะมันจะ max ที่ damage สามแสน ถ้าเป็นพวกชุด พวกนี้จะอยู่ที่หนึ่งแสน แล้วก็มัน engrave พวกประดับได้ด้วยนะ สี่ชิ้น สร้อยต่างหู แล้วก็แหวนสองวงครับ แต่ว่ามันจะ engrave ไอ้พวกนี้ไม่ได้ ไอ้พวกปีกหาง แล้วก็รอยสักแปะแก้มครับ มัน engrave ไม่ได้ แต่ว่าในส่วนของหางกับแปะแก้มอ่ะ มันมันใส่ engrave อย่างอื่นได้ มันเป็นพวกเหมือนเสริมเพิ่ม damage skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่ทำไปแล้วอะคลิปของ part ที่แล้วอะ โอเค อันนี้มาถึง Sunset ก็คือชุดเดิมๆเลยนะ ที่ ต่อจาก part ที่แล้วไม่ได้ทำของอะไรเพิ่มเลย พามาลงให้ดูว่าลงไหวไหม นี่ครับของเดิมๆให้ดูเลย หลายคนจะแบบ เฮ้ย จะหาของทำ อี โอ ดี ถ้าซื้อเซตนี้ก็คือมาถึงก็ไปทำ อี โอ ดี ได้เลยอะ่ะ ดู damage ยืนดัน สี่ร้อยหกสิบ เอ็ม อะ พอกดปั๊บ ใส่อะไรให้เรียบร้อย มันก็ตีได้เลย ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ เหมือนดันทั่วไป อันนี้เจาะก่อน เดี๋ยวไม่เข้า ดูสิ ชิวๆเลยครับ convert บวกสิบทั้งตัว ซื้อมาห้ากล่อง ทำ อี โอ ดี ได้ต่างหาก ไม่ต้องไปซื้อชาวบ้านเขาด้วย ทำเองก็ได้ครับ เดี๋ยวเราพาสอนทำเลย หรือว่าจะไปดูคลิปแยกก็ได้นะ อันนั้นน่าจะละเอียดกว่า แต่อันนี้ให้ดูคร่าวๆ มาที่เลดโลตัสนะแล้วมันจะมี warp แถวๆกลางเมืองอยู่ กลาง map กลาง map แล้วก็เข้ามา เข้ามาก็ ถ้าประตูขวา ก็คือทำของ แต่ถ้าเกิดประตูซ้ายก็คือ Sunset ที่เอาไว้ ลง เพื่อหาตั๋วลงใน แถบทางขวามือครับ มันจะแยกเป็นซ้ายกับขวา แล้วก็ตรงกลาง ซ้ายหาตั๋ว ชั้นตั้งแต่ สิบแปด ขึ้นไป รีทุกอาทิตย์ หนึ่งคาร์ดต่อ สามร้อย ตั๋ว ลงดันรอบหนึ่งทางขวามือใช้ หนึ่งร้อย ใบ เท่ากับว่าเราจะลงได้แค่ สาม รอบ อันนี้ชั้น ยี่สิบสาม ไม่ไหวนะ มันมันตีได้แต่ว่ามันช้า ก็เลยเอาเอาลงแค่นี้พอ แล้วของที่เราได้ในเมื่อกี้ใช่ไหม ที่เราไปหาของอะแล้วก็มาย่อยให้หมด เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ เสร็จแล้วเราก็มากดสร้าง มันจะได้ครบพอดีเลยครับ ลงสิบรอบอะ มันก็จะได้หนึ่งชิ้นพอดีเลย ก็เลือกอาวุธของเราไป แล้วเราก็กดสร้างได้เลยครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบหรือมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ